สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านรถกระบะมือสองนะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียวนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ มาพร้อมคอกสแตนเลสสำหรับการบรรทุกการใช้งานได้เลยนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton รถยนต์ปี 2012 เกียร์ธรรมดา ราคา 129,000 บาทนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี พร้อมใช้งานค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนครบเลยนะคะทุกท่าน เชื้อเพลิง 2 ระบบได้ทั้งน้ำมันและแก๊ส LPG ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเดิมๆนะคะ 2.4 เครื่องเดิมโรงงานเลยค่ะทุกท่าน ใช้งานดีวิ่งทางไกลได้นะคะ ขนของบรรทุกได้วิ่งส่งของได้นะคะทุกท่านล้อแม็กสวยๆ ดอกยางก็ยังดีด้านหลังเป็นล้อกระทะนะคะทุกท่านสำหรับการใช้งานนะคะ 129,000 บาทสนใจติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดวันเวลาเพื่อเดินทางไปดูรถไปทดลองขับได้เลยค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ